ชูวิทย์แถลงข่าวสับพักส้มต่อนะครับเอาเป็นเอาตายกับพักส้มเนะี่ยเพราะอะไรคนมันไม่ชอบคนมีสาเหตุกรดเคืองกันนะครับนะครับ,นะรบเราไม่ชอบกันเราก็สับกันทุกวันนะแต่ก็กราบขอบคุณพี่ชูวิทย์นะที่ด่าพักส้มทุกวันเพราะอะไรคะแนนก็ดีขึ้นดีขึ้นเพราะอะไรคนมันจะสงสารนะว่าเ,เฮียชูนี่หรือป๋านี่ทําไมกระดาทุกวันเนะียอ่านะเพราะแกไม่ชอบไนงะคนเกลียดเนะี่ย เข้าใจไม่เกลียดกันนะผัวเมียเกลียดกันก็ต่างด่าดทุกวันอนะไปนนั้นพี่ชูแกก็ไม่ชอบส้มก็กระดาดทุกวันด,าด่าจนแบบโอ้โหขนสงสารเลยตอนแรกว่าจะให้มาที่สองเนะี่ยตอนนี้ก็นะครับประชาชนบอกให้เขาไปที่หนึ่งแล้วกันนะพี่ชูแก,กด่าดทุกวันนี่นี่นบายเลื้อวแถลง่างแล้วก็เออก็คนก็เลยให้อ,อส้มมาที่หนึ่งนะตอนแรกอะบางเขตนะอาจจะยกให้ อาพูนใจไทยบ้างประชาธิปัตย์เพื่อไทยบ้างโอ้โหพี่ชูแกด่าทุกวันสงสารส้มนะครับเลือกมันอ่าส้มทั้งกทมไปเลยนะครับนะครับเพราะนั้นเนี่ยต้องกราบขอบพระคุณพี่ชูนะที่ออกมาด่าทุกวันคือยิ่งด่าคนก็ยิ่งเห็นอะไรนะเห็นว่านะขนาดพี่ชูยังไม่อยากให้พรรคส้มเข้ามาบริหารประเทศเลยเพราะกลัวว่าเข้ามาแล้วไงโอ้โหประเทศมันจะ,ะเจริญเนี่ย เข้ามาแล้วพวกทุนเท่าจะต้องหายไปเข้ามาแล้วพวกทุนผูกขาดประหมอคางดําหายไปนะหมูเถื่อนเราจะหายไปไอ้พวกอะไรระบบผูกขาดทั้งหลายเนี่ยจะหายหมดอ่ะเหล้าเบียอะไรต่างาต่อไปแม่กระต่อมทั้งประเทศนะครับอะไรอะไรที่ผูกขาดจะหายไปทุนพลังงานก็ต้องหายไปนะครับนะเฮียชูแกก็บอกว่าโอ้โหเข้ามานี่ยุ่งไปเจ้านะนะครับอะไรจต่อะไรเนี่หายไปหมดอนะ่ะความจเจริญจะมากันใหญ่อะไรต่าง นะครับแต่คงกลัวว่าเข้ามาแล้วประเทศจ,จะเจริญหรือเปล่าผมไม่รู้นะเพราะว่าพรรคส้มแกมอนแล้วก็ต้องเปลี่ยนเลยอันดับแรกประกันสังคมเนี่ยนะครับต้องเปลี่ยนนหครับประกันสังคมพี่น้องครับ24ล้านนะบางคนบอกพรรคส้มมาหาเสียงเกี่ยกวกับเรื่องประกันสังคมช่วงนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ไม่เคยหาเสียงนะครับมาใส่ร้ายประกันสังคมบ้างอะไรต่างๆครับมันไม่ได้ใส่ร้ายหรอกครับมันเป็นเรื่องจริง เราไปดูหลักฐานเอกสารเนี่ยรายการคุณสอนยุทธเดี๋ยวไปดูเลยคือเขาเอ,าเอาเอกสารมาตีแผ่เนี่ยนะสั่งตัดสูตรคนละห้าพันเจ็ดพันคนสามสิบห้าล้านนะครับเงินผู้ประกันตนเงินนายจ้างเงินรัฐบาลรวมกันเหมาะสมไหมนะผู้ประกันตนเหยียดเหงื่อแรงงานวันก่อนทานายกไปเจอคน,นขายของมือไม้สั่นระบบล่มไม่รู้จะไปรักษาที่ไหนนะครับจนนายกต้องบอกเลยประกันสังคมเฮงซวย นะครับส่วนกรรมการประกันสังคมฝ่ายนายจ้างคนแก,แก่ท่านหนึ่งท่านก็บอกว่าสื่อเฮงซวยก็ว่ากันไปนะใครเฮงซวย ui, ก็สังคมก็ตัดสินเอาเองผมก็ไม่รู้ว่าใครเฮงใครซวยะแต่รวมกันแล้วเมื่อเฮงกับซวยมารวมกันกลายเป็นเฮงซวยเฮงซวยก็่วยแตกการวิพากษ์วิจารณ์แบบนี้ไม่มีความผิดอะไรนะครับเพราะเป็นการวิจารวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับคุณภาพการทํางาน สาริกาเคยตัดสินและการวิจารณ์หน่วยงานราชการไรเหงนสซวยไม,ไม่มีความผิดเพราะอะไรเพราะประชาชนเป็นผู้มีส่วนได้เสียนะครับอย่างผมเนี่ยเป็นผู้ประกรนันตนผมก็วิจารณ์ได้เหงนสซวยเหงนสซวยไม่ไม่มีความผิดอะไรนะครับไม่พอใจก็ลาออกไปจะอยู่ไปทำไมน,นะครับนะทั้งคุณสอยุทธทั้งพรรคส้มนีก่ก็ตียับเลยบางคนบอกใช้ในการหาเสียงนะครับหาเสียงไปเถอะอะไรที่เป็นเรื่องจริงตีแพ่มันช่วงนี้แหละ นะมันนะด่ามันเข้าไปซัดมันเข้าไปมันจะได้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะระบบราชการเราเนี่ยหรือนักการเมืองขับเลลลค,บคลื่อนด้วยการด่าถ้าไม่ด่าก็ไม่ทำารับไม่ว่าตำรวจหรือหน่วยงานไหนแล้วทุกที่คดีความช้าจับคนร้ายไม่ได้เพราะออกออกข่าวออกไลน์หน่อยปุ๊บปับปุ๊บปับนะด่าเท้าบ่ายจับแล้วเห็นนะมันรวดเร็วเพราะทัศนสังคมมันขับเคลื่อนด้วยการด่าใครเห็นด้วยกับพี่เดมใครเห็นด้วยเห็นด้วยกับพิมม่ะ นะครับนะนะครับเห็นด้วยกับพี่เดกก็พิมพ์รายการพี่เดมีคนดูขนาดนี้ตอนนี้ก็เยอะนะเนี่ยเยอะเนี่ยสามแพลตฟอร์มมีเยอะนะนะครับใครมีปัญหาร้องทุกร้องเรียนไม่ได้รับความเป็นธรรมกันแกล้งเจอผู้บีที่พลใหญ่โตโมโหฬานนะเดินเข้าประตูเนี่ยต้องเปิดประตูสองบานเลยเพราะมันใหญ่โตหลืวเกินนะครับนะนะครับทาตัวเป็นผู้บีที่พลอะไรต่าง,างนะครับนะไม่ได้รับความเป็นธรรมร้องทุกร้องเรียนก็ส่งข้อมูลเข้ามาพี่เดกก็เอามานั่งเรา ตามภาษาอินฟลูเอนเซอร์นะครับไว้เกษียณคนแก่เล่าได้วะเล่าได้ทุกวันครับเพราะอะไรไม่มีอะไรทํานะครับเอ่พี่เดไม่มีอะไรทําเพราะอะไรเป็นเจ้าของกิจการมีอะไรก็ลูกน้องทําหมดตัวเราไม่ต้องทํานะเงือนเดือนก็ได้ที่ปรึกษาก็ไดไ้สบายครับเราเป็นคนว่าง,งานพูดได้เต็มที่เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนไม่ได้รับคว,วามเป็นธรรมอะไรก็ส่งมาไปออกรายการนี้เสร็จพอออกเสร็จเขาบอกจะช่วยเรานะครับพอออกรายการเสร็จ โทรไปถามทีมงานแม่งบล็อกเลยนะครับมีคนมาไล่ฝังโอ้ไปออกรายการ้โอ้รายการเรายินดีช่วยนะช่วยแบบนั้นช่วยแบบนี้นะเดี๋ยวเราจัดหาอ่าคุณซื้อให้พอจบรายการเรียบร้อยโทรไปบล็อกสายเลยครับไม่มีช่วยครับนะครับเพราะอะไรผลประโยชน์มันจบแล้วอ่าคุณก็เป็นคอนเทนต์ให้เขาเขาก็อยากได้คอนเทนต์คุณก็ไปนั่งในรายการพิธีกรจะถามอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะจัดคนมาช่วยเหลือ พอหลังจบรายการครับทัวร์ไปครับนะครับบล็อกอันนี้คือเรื่องจริงนะเข้ามาหาผมเนี่ยอ่ะไปออกรายการนะโอ้รายการนี้ก็ออกรายการเนี้ยออกแล้วแล้วก็ช่วยไหมไม่มีเขาก็ได้เรตติง้งเรตติ้งมาโฆษณาก็เข้าเป้าหมายรายการก็มีอยู่แค่นั้นนะนะรายการไหนล้วทำงานเพื่อชาติเพื่อประชาชนไม่มีนะครับนะจัดรายการอย่างนี้ก็คล้ายๆกับพักการเมืองเนี่ยนะราอาอาเคสไหน มีเลตติ้งก็เอาไปนั่งในรายการแล้วก็บอกเดี๋ยวเราจะช่วยเหลือตีแผ่แล้วนะครับเดี๋ยวจัดแบบนั้นจัดแบบนี้ให้จบรายการครับตัวใครตัวมันพรุ่งนี้ก็เอาเคสใหม่มานี่คือสังคมนะครับสิ่งที่เราเห็นกับความเป็นจริงมันคนละอย่างสิ่งที่เราเห็นอย่างเมื่อเช้านี้ผมดูพี่ชาดาพักพักอะไรภูมิใจไทยก็บอกโอ้ยสิ่งที่เราเห็นนะครับ กับสิ่งที่เป็นความจริงบางครั้งบางทีก็อาจจะไม่เหมือนกันเราดูรายการโอ้นี่ก็โอ้นี่เขาใหญ่โตนะครับแต่ท่านเชื่อไม่ออกรายการเสร็จแล้วจบแล้วตัวใครตัวมันไม่มีใครช่วยแล้วครับไม่มีใครต้อสารต่อหรอกเพราะรายการก็มีหน้าที่ไปหาแขกมาแขกมานั่งอะคดีนี้ดังนะอ่าเอาผู้รู้มานั่งซะหน่อยนะครับแล้วก็ให้คําแนะนําแบบนั้นแบบนี้แบบจบไม่มีใครช่วยอะไรเพราะหลังจากนั้นก็เหมือนเดิมคดีก็ไม่คืบหน้าหลายคดีครับไปดูครับ ไม่ต้องอะไรคดีออมทองอะไรเนี่ยออมทองออมเงินอะไรเนี่ยแจ้งความแทบจะทุกสอนอนะครับไปถึงตํารวจตํารวจก็บอกเป็นคดีแพง่งนะครับไม่ใช่คดีอาญาพอไม่ใช่คดีพอไม่ใช่คด,ดีอาญาแล้วตํารวจก็ไม่มีอำนาจสอบสวนก็เท่านั้นเนี่ยออกรายการไปก็เท่านั้นเนี่ยนะอย่างมากกับประจานเอ่อเขาเรียกวอะไรประจานนายวงแชร์ไป ถามว่าได้เงินได้ทองแล้วไม่มียากน,น,นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะไอ,คอ,อ้ความจริงกับสิ่งที่เราเห็นอาจจะไม่สอดคล้องกันนะครับนะครับเพราะฉะนั้นคดีความต่างๆถ้าเราไปแจ้งความตํารวจตํารวจก็บอกเป็นคดีแพ่งถ้าเราคิดว่าเป็นอาญาเราก็ต้องไปจ้างทนายฟ้องเองของฟรีไม่มีในโลกนะของฟรีติดโรคของฟรีไม่มีในโลกของถูกของดีราคาถูกไม่มีนะครับ ะะแบตเตอรี่มือถือของบางประเทศราคาถูกนะซื้อมาสักพักเสียบคาไว้แป๊บเดียวไฟไม่บานนะมันไม่มีหรอกครับของดีราคาถูกไปเอาที่ไหนแล้วไม่มีหรอกนะของดีก็ต้องราคาแพงของฟรีไม่มีนะครับเนะออมาช่วยฟรีรักษาฟรีตายฟรีทั้งนั้นนะทุกวันนี้ก็เลยเห็นนะรักษาฟรีตายฟรีนะคระับออบางคนบอกเอ,อ ละอ่าตายทุกโรคนะครับถามว่าบอกใครอยากได้อบริการอะไรของรัฐไม่มีหรอกถ้าเลือกได้ใครจะไปรักษาโรงพยาบาลรัฐไม่มีหรอกเขาก็ต้องเอาโรงพยาบาลเอกชนเข้าใจไหมขนาดโรงพยาบาลเอกชนนั้นนี่ผมเล่าให้ฟังเนะีนะ่ยเนี่ยผมก็มีเอฟซีทำงานโรงพยาบาลเอกชนก็บอกอาจารย์คะเดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟังนะโรงพยาบาลของเราเอกชนนะครับคนที่มาใช้บริการเรายังต้องแยกชั้นวรณะเลย อันนี้พวกประกันสังคมไอ้พวกนี้คือพวกจ่ายเงินสดนะครับทางเข้าทางออกแยกคนละส่วนเดี๋ยวจะปากบนกันไอ้นี่ก็คือพวกประกันสังคมก็คืออ่าอ่าพวกที่แบบนะเขาให้บริการอีกแบบแต่ถ้าเกิดเงินสดไปช่องอันนี้เรื่องจริงนะนะครับเพราะฉะนั้นขนาดเดกรชอนก็จแยกเลยเนะน,นีนี่ไอ้พวกที่มีตังอนะไปไปในเงินสดไอ้พวกตังน้อยประกันสังคมนะอ่ารัฐบาล ให้เงินต่อหัวน้อยเพราะว่าเอาเอาไปตัดสูตรหมดแล้วนะตัดสูตรแล้วก็ไปทําแอปหมดนะจ่ายค่าคือบินเฟิร์สลาสไปดูงานอังกฤษหมดแล้วนะครับอืมนะเพราะฉะนั้นนะเออเงินน้อยก็ไปช่องนึงบริการอีกแบบแต่ถ้ามีเงินเงินสดอย่างพี่เดยมีตังเงินสดก็ไปช่องเ,เพราะฉะนั้นการบริการมันต่างกันอันนี้ก็ค,ความจริง นะครับกับสิ่งที่สำนักง,งานประกันสังคนพูดโอ้ยกำไรปีละแปดเก้าหมื่นโอ้ยพูดหยาบๆกำไรขนาดนะั้นล้วจะมาเรียกเก็บเงินเพิ่มทําไมก็แสดงว่ามันจะเจ๊งสิถ้าไปเก็บเงินเพิ่มก็คือมันก็เจ๊งก็แสดงว่าเงินในกองทุนแล้วก็แล้วก็การเอาไปลงทุนเนี่ยผลประโยชน์ตอบแทนไม่พอก็ต้องเก็บเงินเพิ่มก็คือมันจะเจ๊ง